เอาผ้าอ้อมคอยซับ พ่อ เอาผ้าอ้อมอ่ะ ผ้าอ้อมอยู่บนนั้นน่ะมีผืนนึงอ่ะเออว่าใครซับอย่าให้เขาซื้อเข้าไป
สวัสดีค่ะวันนี้เบอรี่จะ
อ่ะตรงนี้ก็มีอันนี้ก็ร่วง อันนี้อ่ะ
อันนี้ร้านจมูก
ไปซ้อมฝั่งนู้นเดินมิดมา
อ่ะพ่ออ่ะ
อันนี้แก้ว
ฮะ
พ่อ
อันนี้แก้ว
แก้วเหรอแล้วไงต่อ นี่ทำอะไรนะแม่
เวลาล้างเสร็จแล้วซับอย่าให้เขาซื้อเข้าไป
อ๋อไอ้ยล้างเสร็จเราล้างหน้าเลย
อืม ไม่เขาชอบซื้อเอาเข้าไปอีกอ่ะ ก็วันนั้นยังซื้อเลยให้ซับ ให้ซับอ่ะ
พ่อหวีผมก่อนเดี๋ยวไม่หล่อใช่ไหม โอ้หวีไม่เป็นทรงเลยอ่ะอื้อหือต้องไปตัดแล้วเนี่ย แม่ มา เริ่ม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหายใจไม่ออก
เลิศแล้วเหรอ เลิศแล้วเหรอ
ตลกเกินไป ไม่ดีหรือเปล่า แม่เมื่อวานที่กาแฟร้านกาแฟที่ในโรงในโรงพยาบาลอ่ะ เขามีที่แบบเป็นแบบ เป็นใสๆปิดปากอะ
แต่
<laughs> กันน้ำลายกระเด็นใส่กาแฟเหรอ
อืม
เออดูตลกดีนะ ดูแบบเออโอเคอ่ะ
เหมือนทำฟันนะ
ฮะ
เหมือนทำที่ทำฟันอ่ะแบบมีใสๆ
มันมันก็ดีนะแต่รู้สึกแปลกๆรู้สึกเฮ้ยรู้สึกเหมือน พอมีรู้สึกรู้สึกคิดขึ้นมาเลยคิด
รู้สึกว่ามันสกปรกขึ้นมาเลย
เออรู้สึกคิดขึ้นมาเลย เอายัง มา ready one
เก้า
one two three อืมสั่ง one two three one two three one two three อ่าอย่าเดี๋ยวหกใส่เสื้อแล้วอย่างนี้ one two three one two three
วันนี้เก้า
one one no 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 one two three อืม
วันนี้เก้า
อืมโอเค
วันนี้เก้า
one two three ท่านี้ดีกว่า มา เอายัง
เอาแล้ว
ก้มหนึ่งๆอ่ะเตรียมพร้อมนะ one two three One two three ต่างยัง
อร่อย
อืมไม่ได้
แต่ว่าทานได้
ทานไม่ได้อ๋อได้แต่ว่ามันก็เค็มนะ
เออ
ล้างจมูกอ่ะแม่บอกเอานี้เช็ดนี่ดูสิมีขี้ตาปะ
เดี๋ยวลองก่อน
ลงไปไหนอ่ะ
ตาด้วยเหรอล้างหน้าก่อนลูกล้างหน้าแปรงฟันเลย
แบะอา
เฮ้ย
ล้างหน้าแปรงฟันล้างครีมนี้หอม
เต้นแม่ช่วยที่นั่น
อืมไปขึ้นไปขั้นหนึ่งขึ้นไปขั้นหนึ่ง
ฮะ
ขึ้นบันไดไปขั้นหนึ่งขึ้นขึ้นไม่ใช่ลง
ฮะ
ขึ้นขึ้นโอเคไหนร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย
จิงเจเบลจิงเจเบลจิงเจโอเจเบลร้องแค่นี้แหละ
อ่ะเรา Happy Birthday
Happy birthday to you,
อะไรกินยาแล้วเสียงดีแล้วเหรอ
Happy birthday to you, Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีมีเพลงอันนี้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยนะทำไมเอ้ย
เอาเพลงสมองเบลอร์
สมมติแดงแก้มันบ้านยังแดง
เอาเพลงถ้าเธอเหนื่อยล้าเอาดีๆไม่ต้องหัวเราะถ้าเธอเหนื่อยล้านะ
ถ้าเธอนี่ลาจะโบเพียนเรา
เอาเพลงเอาเพลงสบายดีหรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบาย
เอาเพลงสบายดีหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เอาเพลงสบายดีหรือเปล่าอ่ะ
สบายดีหรือเปล่าเขาเคยไม่เคยรู้สิบสิบแอบดูหรือเปล่า
เอาเพลงบอลเลยโทรมาเพื่อกดดัน
บันดอมบันดอมก็ตั้งอยากให้มันเอาไปเบอร์ฮาแบบจบแล้ว
เอาเพลงอ่าอะไรนะ
นี่นะถ้ากินน้ำกินในกระบอกมีสองอันให้เลือกเลยลูก
เฮตีปันใดเฮตีปันไหนอะ
ให้ปีมันได้ให้ปีมันได้จะโบซาร้องเพลงนี้แหละ
แล้วก็เอาเพลงเอาเพลงเต่างอย
ตาตุ่มตวงนะตาตุ่มตวง
เต่าย่อยเอ้
เอาอีก
ตาตุ่มตวง
เต่างอยเต่างอย
เต่าย่อยเอ้เต่าย่อยเอ้เต่าย่อยเอ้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 
ตาตุ่มตวง
เอาตาตรงตวง อาทักมาเจอไหมตาตุงตุงตาตุงตุง
เราไม่เป็นอ่ะ
อืม
เอาเหรอ เอาเพลงอะไรอีกอะ เอาเพลงอะไรอีกที่บอดี้ร้องเป็นอ่ะสมองเบลอร์
สมอง
ดังๆเลย
สมองเบลอร์นะ
อ่ะ
เที่ยงน้อย
เอาใหม่เอาใหม่สมองเบลอร์ไหม
ไม่สบาย
สมองเบลอร์ไหม
สมองแบะ
อืม
รอบอเลยแต่เทมันบอสำคัญ
ถ้าเราเหนื่อยล้า เอ้ยถ้าเราเหนื่อยล้า
ไม่มันก็แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องเห็นบอดี้แล้วกล้องเห็นบอดี้แล้วนะ เอันนี้ ถ้าเราเหนื่อยล้า อืม
เบ๊ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จะมาร้องเพลงค่ะ